เอาอะไรมาฝากยาย
วันนี้เอากระถางปูนมาให้
ขอบคุณครับ
วันนั้นบอกว่าจะเอามาให้ นี่
โอ้โหน่ารักจังเลย
เอาไปแช่น้ำก่อนครับ
เนี่ยนะ
ใช่
แช่น้ำก่อนแล้วถึงปลูกใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวมันปูนมันกัดต้นไม้
โอเคขอบคุณครับ
สัก แล้วก็เอาอะไรเจาะมันก็ได้
จ้ะ
ให้น้ำมันออก
ขอบคุณครับ
แช่ก่อนนะครับใส่น้ำไปก่อน
จ้ะจ้ะแช่เลยแช่เลยโอ้สวยงามต้นน้อยไม่พอแล้วมาเอา
<laughs> ครับ
เนี่ยยายก็ปลูกผักสวนครัวเต็มบ้านหมด
ผมก็ปลูกนะ
จ้ะดี
ปลูกนิดปลูกหน่อย
ปลูกไปอย่างนั้นแหละลูกมันไม่ได้เอาไปขายของไม่รู้จะทำอะไร
นี่ต้นอะไรครับ
แตงแตงญี่ปุ่นอ่ะ
อ๋อ สุกินี่
เออน่าจะใช่เพราะว่าเด็กมันที่ทำทำงานตรงนั้น
ของผมก็ปลูกมันหักอ่ะ <laughs> กิ่ง กิ่งมันหักง่ายมากเลย
เนี่ยนะ
ไม่ไอไอซูกินี่เนี่ย ถ้าเป็นซูกินี่นะ
มันจะเป็นลูกสีเหลืองไหม
อ๋อมันมีสองพันใช่
ลูกเขียว
มันมีสองพันของผมเป็นสีเขียว
นี่เขาบอกแตงกวานะยายก็ไม่รู้นะ
ใช่แตงกวาญี่ปุ่น
อ๋อ
อันนี้ดอก
นั่นแหละส่งส่งไปให้ลูกประจวบหัวหินนั่นแหละ
อ๋อ อยู่ประจวบเหรอครับ
อยู่ประจวบอยู่ประจวบที่บ้านทำรีสอร์ทอะนางแอ่นรีสอร์ทเข้าไปดูใน Google ได้
อืม
ที่บ้านยังมีบ้านนางบ้านนกนางแอ่นอย่างเงี้ยสูงๆอย่างเงี้ยมีหลายหลัง
อ๋อ
ลูกๆเขาดูแลอยู่
เป็นแบบ tower แล้วก็มีข้างบนอยู่ข้างเอาไว้เป็นรีสอร์ทเป็นห้อง
ไม่รีสอร์ทก็ปลูกหลายรอบรังนกแอ่นอันนั้นเข้าไปไม่ได้คนแปลกหน้าไม่ให้เข้าเลย
อ๋อ มันตื่นเนาะ
เขา
นกมันจะตื่น
มันมาอยู่เองช่วงที่เลิกกับพ่อเด็กอะไรยายมาอยู่หัวหินเด็กมันก็มาอยู่กับยายพอยายมาอยู่นี่มันกลับไปปรากฏว่านกนางแอ่นอยู่เต็มบ้านเลยเลยเดี๋ยวนี้เขาก็เลยทำหลายหลังเลยเขามาอยู่
<laughs> อืม ครับ
ก็ปีปีนึงอ่ะไม่ต้องเราไม่ต้องทำอะไรมีบริษัทเข้ามาประมูลถึงนี่เลย
อืม
ก็ดูใน Google ได้
ครับ
นางแอ่นรีสอร์ททำเองเหรอเนี่ย
ทำเองครับ
โอ้โหสุดยอดเนี่ยยายเราจะปลูกของยายทั่วหมด
ครับ
ว่านหางจระเข้เดี๋ยวก็จะมาทำสกัดกับดอกอัญชันปลูกผมเพราะยายขายสมุนไพรแปรรูป
อ๋อ ดีครับดี
<laughs>
บ้านผมก็มีนะ เอาพันไหม ดอกอัญชันมีเป็นกระสอบเลย
เยอะๆเลยแล้วตักเก็บตากแดดไว้เหรอ
ใช่แห้งเต็ม <laughs>
ช่วงนี้มันเป็นโควิดมันขายไม่ได้ทุกทียายจะเอาไปเชียงใหม่ทียี่สิบสามสิบโลนะ
อืมครับ
อืม ช่วงนี้มันขายไม่ได้ไม่พอแล้วมาเอาเองนะ
ได้ครับ
ยายไม่อยู่ก็มาถอนเอา
เพราะว่าเดี๋ยวให้มันติดอีกหน่อยแล้วก็จะออกแดด
เออใช่อันนี้มันชอบแดด
ครับ
เขาเป็นคุณนายตื่นสายเขาชอบแดดมาเอาเหอะเยอะแยะ
ครับ ขอบคุณครับยาย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ดอกที่เอามาจากบ้านคุณยายครับ เขาก็จะเด็ดให้เนาะ แล้วก็แกก็ดูกุหลาบด้วยนี่ กุหลาบนี่ ดูแลยากเหมือนกันครับ หนอนชอบ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ